พริกแดงมันเห็นหลายเนื้อว่ะ
ว่ามันเน่านะพี่ก็เลยซื้อมาใหม่ ทักทายครับ ทักทาย ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับ เฮ็ดแนวกินคือเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
บ่ยากครับ วันนี้เข้าบ้านดึกก็มีแนวกิน เมนูง่ายๆ ครับ เมนูนึกคิด ขาเสือ ขาเสือ ขาช้าง <laughs> วันนี้พ่อครัวเราก็ได้รังสรรค์เมนูแล้วนะ ชมเลยนะ บุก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  ลงไหพี่ ลงไห วันนี้เราทำเมนูอะไรบ้างครับ เชฟครับ
จะเป็นต้มยำปลาช่อน มาจากแม่น้ำอเมซอน เดี๋ยว โอ้ย จวดจังหวะกัน ข้าวพี่น้อง ข้าว มองมาเดิน เดิมพี่น้อง
อ่ะ จวด จวด วัตถุดิบ วัตถุดิบมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
หลายครับหลาย จะเป็นมีหมู มีปลา ว่าเดี๋ยวพบว่าหันเห็นลง